ใครคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆนะนี่ใครมาเกี่ยวหญ้าที่สวนเราเนี่ยฮะที่สวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนี่ใครนะคุ้นคุ้น ใช่ธัญญาหรือเปล่าเนี่ย ธัญญา เอ้ามาตอนไหนนี่
มาแล้วบอกรอตั้งนาน
โอ้ เกี่ยวหญ้าบ่
ย่าเกี่ยย่า
เนี่ย
ให้บัวไว้
ให้เกียรติมาเกี่ยวหญ้าถึงสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อเลยนี่อุทยานบ้านสวนนี่
โอ้ให้เกียรติโอ้ให้เกียรติ
<laughs> เอ๊
อ่าท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมท่านเออ
สวัสดีครับ ครับผมพิชานบ้านสวนครับ
ครับ
วันนี้ก็เนาะ <laughs> มามาแอบเกี่ยวหญ้านิดนึง ขอโทษนัดแล้วกว่าจะมาเดี๋ยวผมก็เลยเกี่ยวหญ้าไปได้เกือบครึ่งรถแล้ว
เกี่ยวหญ้า เกือบครึ่งรถแล้วนะครับเนาะ
เกือบครึ่งรถแล้ว แต่ผมสงสัยนิดนึงเมื่อกี้ผม
สงสัยอะไรครับ
ผมเกี่ยวไอ้นั่นน่ะ เกี่ยวแถวๆนั้นเห็นท่านเอาอะไรมาขาวๆมันเห็นเห็นมีเห็ดขึ้นตรงโคนโคนเพกาเตี้ยอะไรด้วย
อ๋อ พอดี พอดีไอ้ก้อนเห็ดที่ผมไม่ได้ใช้งานแล้วครับเก็บเห็ดมันหมดแล้วครับผม
อ๋ออ๋อที่
เชื้อเห็ดมันมันมันหยุดออกหยุดอะไรแล้วครับ
อ๋อที่ท่านนี่ใช่ไหมที่ท่านถือมาเมื่อกี้
วันนี้แหละครับนี่นี่ ครับผมที่ผมซื้อมาเมื่อกี้
อ๋อ
ผมจะมาใส่ปุ๋ยโคนต้นไม้ครับผม
อ๋อใส่เลยโอ้ ใส่แล้วเห็ดมันขึ้นบ่
ครับผมพอดีผมใส่ไว้แล้วเห็ดมันขึ้นผมก็เลยเอามาใส่อีกว่าจะใส่ให้หมดทุกต้นเลยครับ
อ๋อไม่ผมไม่กล้าเก็บไงว่าเออเห็ดอะไร
นี่ใช่ไหมท่านนี่อย่างนี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่เห็นทางนู้นด้วยเยอะอยู่
นี่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับเห็นไหม
อ๋อ
เห็ดขอนครับเป็นเห็ด
อ๋อ ถอน
เออเป็นเชื้อเห็ดขอนขาวครับผม
อ่า เดี๋ยวผมถ่ายท่านบ้างดีกว่าท่าน
ครับครับครับ
present อะไรยังไงเพราะว่าผมก็ยังงง
ครับผม นี่ครับ ต้นอ่าเพกาเตี้ยที่มาปลูกใหม่ เห็นไหมครับอันนี้ผมใส่ได้เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม สามสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมครับ จะได้เห็ดขอนอย่างดีเลยครับผม ดูครับผม อย่างที่อธิบายไปครับผม เห็ดขอนนะครับ ทุ่มนะ
ทุ่ม
ออกทุกกอแล้วนี่เริ่มออกแล้วเมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะท่าน เก็บไปต้มโอ้เสียงปลาบุก เดี๋ยวเจอใส่เบ็ดอีก มาตรงนี้ก็มีเจอแล้วครับ จากที่ที่มาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ และมีประโยชน์ให้ ให้คนด้วยครับผมได้เก็บกิน
โจรด้วยไหม
โอ้โจรเหรอ มีสิทธิ์ครับ
โจรชอบ โจรชอบเข้าสวนเลย
เดี๋ยวเจอคลิปครับเดี๋ยวเจอเป็นคลิปครับ เริ่มเชื้อแตกแล้วครับ
สวนเริ่มร่มเย็น